มรรคปฏิปทา คำสอนวิธีปฏิบัติธรรม พระราชวุฒาจารย์ หลวงปู่ดูลย์ อตุโล เรียบเรียงโดยพระราชวรคุณ พระมหาสมศักดิ์ปัณฑิโต จัดทำเพื่อเป็นธรรมทานโดย ประภัยจิต หันกลาง ข้อที่หนึ่ง เริ่มต้นของการภาวนาให้นึกคำบริกรรมพุทโธ กำหนดที่ตั้งของจิตไว้บริเวณหัวใจ จะใช้ฐานที่ตั้งอื่นก็ได้ตามแต่ถนัด แล้วสังเกตดูที่ผู้บริกรรมว่าใครเป็นผู้บริกรรมพุทโธ ให้บริกรรมไปเรื่อยๆ จนกว่าอารมณ์จะสงบลง เมื่อจิตคิดไปถึงเรื่องภายนอกเรื่องอะไร ก็ให้กำหนดรู้เท่าทัน ไม่ปล่อยจิตให้คิดไปตามเรื่องต่างๆนั้น พยายามประคองรักษาอารมณ์ภาวนาให้รวมอยู่ที่ฐานกำหนดอยู่เรื่อยๆ เมื่ออารมณ์สงบแล้ว คำบริกรรมก็จะขาดไปเอง ไม่ต้องบริกรรมอีก ให้สังเกตดูความรู้สึกที่ฐานกำหนดอยู่เช่นนั้น บริกรรมเพื่อรวมอารมณ์ให้เป็นหนึ่ง สังเกตดูว่าใครเป็นผู้บริกรรมพุทโธ บางครั้งหลวงปู่จะแนะให้รู้ลมหายใจเข้าออก หรือนึกคำว่าพุทธพร้อมลมหายใจเข้า นึกคำว่าโธพร้อมลมหายใจออก หรือแนะวิธีอื่นๆสำหรับบางคน เช่นดูเปลวเทียนเพื่อให้จิตสงบก่อน แต่เมื่อ ห้าถึงหก ปีก่อนที่ท่านจะมรณภาพ ถ้าใครถามเรื่องภาวนา หลวงปู่มักจะแนะให้ดูจิต ข้อที่สอง ดูจิตเมื่ออารมณ์สงบแล้ว ให้สติจดจ่ออยู่ที่ฐานกำหนดเดิมเช่นนั้น เมื่ออารมณ์อะไรเกิดขึ้น ก็ให้ละอารมณ์นั้นทิ้งไป ให้มาดูที่จิตต่อไปอีก ไม่ต้องกังวลใจ พยายามประคองอารมณ์ให้อยู่ในฐานที่ตั้งเสมอๆ ใช้สติคอยกำหนดควบคุมอยู่อย่างเงียบๆ คือรู้อยู่ ไม่ต้องวิจารณ์กิริยาใดๆที่เกิดขึ้น เพียงกำหนดรู้แล้วละไปเท่านั้น